กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการครับนี่คือมงคลชีวิตในรายการบ้านโหราศาสตร์ครับเรายังอยู่กับอาจารย์กิตตินันท์เจนาคมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับในช่วงนี้อยากจะพูดคุยกับอาจารย์กดโทรศัพท์ให้ติดกันละกันครับ 029349258-9 รวมถึง SMS ด้วยนะครับส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็เรื่องที่ท่านอยากจะทราบ2เรื่องด้วยกันนะครับเราให้สิทธิ์คุณผู้ชมทางบ้าน2เรื่องใครที่อยากจะทราบแล้วก็อยากจะคุยกับอาจารย์ก็ส่งมานะครับส่วนคุณผู้ชมที่โทรติดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เพราะว่าอาจารย์ยังจะนำเสนอเรื่องของวันเกิดนะครับยังไม่จบเรายังค้างวันพฤหัสบดีเอาไว้อยู่ครับถามอาจารย์ต่อเลยก็แล้วกันครับอาจารย์ครับวันพฤหัสบดีเป็นยังไงครับ
ครับ ครับคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยคือ ถ้าพูดถึงพฤหัสก็นึกถึงวันครูนะเพราะฉะนั้นคือจะมีนิสัยของความเป็นครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
คนเป็นครูบาอาจารย์นี่คือมักจะหวังดีกับคนอื่นชอบสอน
ครับ
เห็นคนอื่นเดือดร้อนไม่ได้ต้องสอนต้องแนะ
อืม ครับ
นะหรือบางทีก็ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่ก
อืม
ว่าวัยของตัวเองนะแล้วก็ใฝ่ใจทางเรื่องทางธรรมะศาสนา
ครับ อืม ฮะ
นะครับแล้วก็พวกปรัชญาชีวิตทั้งหลาย
ครับ
คือเรื่องปรัชญาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของความรู้ไกล
ครับ
นะเพราะฉะนั้นจะตรงข้ามกับคนเกิดวันพุธ
อืม
นะฉลาดคนละอย่าง
วันพุธที่ฉลาดยังไงนะอาจารย์
ฉลาดแบบเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวเรียนแบบ
อืม
ใช้ไหวพริบแต่ว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเขา
ครับ
บอกว่าต้องมันแบบมีปัญญา
อืม
มันในอีกระดับหนึ่ง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเวลารู้อะไรจะรู้ไกลจะคาดคะเนจะมีวิสัยทัศน์
อืม
นะเพราะฉะนั้นจะเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของคนเกิดวันพฤหัส
อืม
แต่ว่าเพราะฉะนั้น ในเมื่อรู้ไกลก็จะมีจุดอ่อนคือเรื่องรู้ใกล้หรือเรื่องใกล้ตัวเนี่ยบางทีจะเป็นจุดที่มักจะบกพร่อง
ครับ ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นก็คือคนเกิดวันพฤหัสก็ต้องเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
อย่างนี้ถ้าจะบอกว่าเอาตัวไม่รอดได้ไหมอาจารย์
บางทีเอาตัวไม่รอดเพราะเรื่องใกล้ตัว
จริงๆ
ใช่ บางทีเรื่องใกล้ตัวนี่แทนที่จะรู้กลับไม่รู้
เรื่องอื่นรู้หมดเลย
อย่างอื่นเนี่ยข้างนอกรู้หมดในบ้านไม่รู้
แต่เรื่องในบ้านไม่รู้เรื่องใกล้ๆตัวไม่รู้ก็ถือว่าบางคนนี่เก่งในตำรา
ใช่ ใช่
เรียนมาเยอะเรียนมาสูงมากแต่ว่ากลับไม่รู้บางเรื่องที่แบบใกล้ๆตัวเราเองไง
ใช่ ครับ ใช่หรือว่าบางคนสังเกตดูอย่างผู้นำบางคนเนี่ย
อืม
มองคนนี้มีจุดเด่นแล้วเอ้ยคนนี้
ครับ
มองการไกลวิสัยทัศน์ดีปรากฏว่าบางทีคนในบ้านเป็นคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เนี่ยเรื่องใกล้ตัว
อืม ครับ
นะ มี นะก็เป็นตัวอย่างมีมากมายนะครับนี่เราลองมาดูวันศุกร์
อืม วันศุกร์เป็นยังไงอาจารย์
นะ วันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ก็คือ จะตรงข้ามกับคนเกิดวันอังคาร
วันอังคารนี่แต่เทือนกดตัว
วันอังคารเนี่ย
เราลอง
เอาแต่ใจตัวเอง
ทวนก่อนเอาแต่ใจตัวเอง
ครับแต่ถ้าเกิดวันศุกร์เนี่ยเอาแต่ใจคนอื่น
อ๋อ
ตรงข้าม ก็คือนึกถึงคนอื่นก่อน
ฮะ
นะก็คือ เรียกว่า ต้องการความสมัครสมานความพอดี
อืม คือเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา
นะครับ ก่อนนึกถึงคนอื่นก่อน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เกิด วันศุกร์เนี่ยเขาจะไม่โมโหโทโสเขาจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็มีเสน่ห์
อืม ครับ ครับ
นะถึงแม้จะรูปจะไม่งามรูปจะไม่สวยแต่ว่าจะมีพลังของความมีเสน่ห์ที่จะดึงดูดคน
อืม หมายถึงคนวันศุกร์จะรูปไม่งามเหรอครับ
ให้อยาก คือมีไม่น้อยที่มักจะรูปงามหรือว่า
อ๋อ
ถึงเขารูปจะไม่งามแต่เขาก็จะมีเสน่ห์
อ๋อถ้าหากว่าเป็นคนที่อาจจะดูหน้าตาไม่หล่อไม่สวยแต่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์
ใช่ ใช่
นะฮะอืม
แต่ว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยบางทีก็เจ้าชู้
อ่า
นะเพราะว่า ศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของความสุขความรักอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของคนเกิดวันศุกร์ก็คือบางทีทำให้ไปทำเรื่องเด็ดขาดไม่ได้เพราะมัวแต่ไปห่วงว่าเดี๋ยวเขาจะโกรธเราหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเขาจะอย่างง้นอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ ครับผมเป็นคนไม่เด็ดขาด
เนี่ย ใช่ต้องใช้คนเกิดวันอังคารไปลุย
<laughs> คือวันอาทิตย์นี่เอาไปทะเลาะ
<laughs> วันอาทิตย์เนี่ยเอาไปเพื่อไปเป็นผู้นำคน
ไปเป็นผู้นำแต่วันอังคารนี่เอาไปลุยเลย
ครับ ใช่เป็นแม่ทัพ
ครับเอาวันพุธไปช่วยพูด
ใช่วันพุธก็เป็นนักการทูตไปเจรจา
เอาวันพฤหัสไปเป็นตำรา
วันพฤหัสก็เป็นกุนซือ
เป็นกุนซือ
<laughs> วางแผนให้
แหมถ้าเปรียบเทียบสามก๊กนี่ก็
<laughs> ใช่
<laughs> เออได้เลยนะฮะ
เราก็เหลือวันเสาร์อีกวันหนึ่ง
วันเสาร์ครับเป็นยังไงฮะ
วันเสาร์นี่จะตรงข้ามกับวันจันทร์นะคือวันเสาร์นี่จะหนักแน่นดังขุนเขายึดมั่น
ครับ อืม ครับ
นะพอโกรธใครปุ๊บโกรธกันตายเลยอะนะแต่ถ้าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยโกรธแป๊บเดียวเดี๋ยวอยู่ๆฉันก็อารมณ์ดีเป็นเพื่อนกันได้ละ
อืมโกรธง่ายหายเร็วแต่วันเสาร์นี่โกรธนาน
ใช่ วันเสาร์นี่แบบยึดมั่น
อืม
นะหนักแน่นนะพูดคำไหนคำนั้นไม่พูดมาก
อืม ครับ ครับ
นะเจ้าทุกข์
อืม
นะ ยึดมั่นมากก็ทุกข์มากนะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่คนวันเสาร์ต้องเรียนรู้ก็คือว่ามันต้องมีคู่แบบคนวันจันทร์ถึงจะดี
เป็นคู่กับคนวันจันทร์คือวันเสาร์เป็นคนที่ยึดมั่นและวันจันทร์นี่เป็นยังไงนะอาจารย์
อ่อนไหว
อ่อนไหว
ก็คือไม่ยึดมั่นเลย
<laughs> ถึงจะไปด้วยกันได้คบคนเหมือนกันไม่ได้
ใช่แล้วคือคบคนประเภทเดียวกันเนี่ยยังโอเคก็ถือว่ารู้ใจกันนิสัยเหมือนกันแต่ว่าไอ้จุดด้อยของตัวเองเวลาเกิดมันมีปัญหาที่จะต้องเสริมตรงนี้
อืม ครับ ครับ อืม อ่า ครับ อืม ครับ
มันก็จะทำให้ขาดประสิทธิภาพ
อืมและสรุปทั้งหมด7วันนี้วันไหนดีสุดล่ะอาจารย์
ครับ คือก็มีจะสังเกตได้ว่าทุกวันนี้เขาก็มีจุดดีจุดเสียของตัวเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
เราก็ต้องเรียนรู้
ครับ
ศักยภาพของตัวเอง
อืม
นะเรียนรู้นิสัยใจคอของตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นอย่างนี้นะเราเป็นประเภทนี้นะแสดงว่าเรายังมีจุดอ่อนตรงนี้นะเมื่อกี้เราพูดเรื่องดาวสีฮะสีที่ให้คุณ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
ให้โชค
แต่ละวัน
นะก็ตรงนั้นก็จะเป็นศักยภาพด้านดี
ครับ อืมสีที่เราบอกนี่คือราศีนะใช่ไหมอาจารย์
นะ ไม่ใช่ฮะคือทักษะเขาจะไล่
ทักษะ ทักษะคือ ทักษะ
คือ
เกี่ยวไหม
ไม่ใช่ฮะทักษะเนี่ยเหมือนกับการเขาเอาดาวเนี่ยมาวนนะฮะคน
อืม
ก็จะมีเขาเรียกสโลกทักษะนะบริวารอายุเดชสีมูละอุสาหะมนตรี
ครับ อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ
กาลี
อือฮึ
กาลีก็จะเป็นวิบากกรรมหรือสิ่งชั่วร้ายของคนเกิดแต่ละวัน
ครับ ครับ
งั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องวิบากกรรมนะเราก็จะรู้อีก คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจุดอ่อนที่จะสร้างความเสียหายให้ชีวิตคือตรงไหน
อืม อา
ก็จะไล่แต่ละวันตรงนี้ได้อีก
อาจารย์ท่องจนขึ้นใจเลยนะแต่ละวัน
โอ้ ก็
นะ
เรียนมา
เรียนมาแน่นอนว่าเป็นวิชาชีพของอาจารย์ด้วย
คือตอนแรกเนี่ยศึกษาแบบเพราะอยากรู้เรียนรู้แต่ว่า
ครับ
เมื่อก่อนผมไปออนไลน์คอมพิวเตอร์ต่างจังหวัดทำงานธนาคาร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ไปพักโรงแรมก็มีทีมผมใหญ่มากมีอยู่2 คน3 คนอะไรเงี้ย
ๆนะครับ
เพราะฉะนั้นบางทีไม่มีอะไรทำช่วงบางช่วงงานจะไม่เยอะเราก็พกหนังสือไปต้องเดินทางไปผมว่า
อืม
ไฟยังไม่ปิดยังสว่างผมก็จะอ่านไปเพราะฉะนั้นจะจำได้ขึ้นใจหมด
อือฮึ ครับ
คือยิ่งสมัยก่อนเริ่มจากศึกษาโหราศาสตร์ไทยเขาก็จะมีเป็นกลอนเป็นอะไรให้ท่อง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคือพอท่องได้มันก็จะจำเลย
อืม
อย่างดาวคู่มิตรคู่ศัตรู
ครับ
นะ คืออย่างใน7วันนี้ก็จะมีว่ามาไหนเป็นมิตรกับวันไหน
อืม
อย่าง อาทิตย์เป็นมิตรกับครู อาทิตย์ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์
กับวันพฤหัส
ครูก็วันพฤหัสงั้นคนเกิดวันอาทิตย์กับวันพฤหัสเนี่ย คบกันแล้วจะรู้สึกเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเลย
เป็นมิตรแต่ไม่ได้เป็นคู่เหรอครับ
ก็แล้วแต่อันนี้คือถ้าเกิดเป็นคู่ก็พอแต่งงานอยู่กินก็จะ
อืม
คอยสนับสนุนกันเป็นมิตรคอยช่วยเหลือกัน
อืม ครับ
จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์
จันทร์โฉมตรู
ก็คือคนเกิดวันจันทร์โฉมตรูก็คือผู้หญิงก็คือจันทร์อยู่แล้ว
คู่พุธ วันจันทร์ คู่พุธนงเยาว์ ทำไมต้องเป็นพุธนงเยาว์
ใช่ พระพุทธก็เป็นผู้ ใช้ไทยในเรื่องของความอ่อนหวานในเรื่องของการเจรจาอ่อนหวานก็เรื่อง
ครับผมอืม ครับผม
งั้นคนเกิดวันจันทร์กับวันพุธก็คู่มิตรกัน
อาจารย์ลองท่องเต็มๆบทได้ไหมครับ
ได้ฮะ
เป็นไงครับ
อาทิตย์เป็นมิตรกับครู
อา
จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์
ครับ
ศุกร์ปากหวาน
อืม
อังคารรับเอา
อืม
ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กัน
แหมบทนี้สามารถที่จะพูดขยายใจความในแต่ละวันได้เลยนะถือเป็นการจำได้อย่างดี
โอ้โหแบบ คือ แล้วไปแปลเป็นลูกเล่นเป็นอะไรต่างๆได้เยอะนะ
ครับๆๆใช่เหมือนแบบ
ทำบุญ
อา
คนเกิดวันไหนคุณจะทำบุญแบบไหนไปขยายความมีลูกเล่น
เออ อา เอาโหมดใหญ่ๆมากล่าวเป็นบทกลอนเพื่อให้เราจำได้ง่ายแม่
ใช่ แต่ว่าต้องเข้าใจ
เยี่ยมเลย
ต้องรู้จักวิธีเอาไปใช้ประโยชน์ก็จะโอ้โหแบบสนุกมาก
ครับ อืม
แล้วมีวันคู่ศัตรูอีก
เป็นกลอนเหรอครับ
นะอาทิตย์ผิดกับอังคาร
เออ
คนวันอาทิตย์อังคารเนี่ย
ครับ
มักจะขัดแย้งกันเป็นศัตรูกัน
อืม ครับผม
พุธอันธพาล
อืม
รังควานราหู
อืม
คนเกิดวันพุธกลางวันกับพุธกลางคืนเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ แล้วก็มีเมื่อก่อนผมดูใน ดูจากดวงโหราศาสตร์ไทยถ้ามีพุธกับราหูอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาให้ทายเลยว่ามักจะถูกหมากัด
อืม อือฮึ อ้าวเหรอครับ
ถูกสุนัขกัดหรือว่าไม่ก็
อืม
บ้านมีปลวกขึ้น แล้วก็แม่นยำมาก
อืม ครับผมอาก็เป็นเรื่องที่
นะ อาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลรังควานราหู
อา อา
ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรู
อา
จันทร์กับครูเป็นอริแก่กัน
โอ้โฮเยี่ยมเลย ครบถ้วนบทกลอนนี้เราจำง่ายๆนะ
<laughs> นะฮะ ใช่ ใช่
วิธีการผูกดวงแม่มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามารออยู่นะครับเราคุยกันแหมกำลังสนุกทีเดียวนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อยุคยงค่ะ
คุณยุพยงจากจังหวัดอะไรครับ
สระบุรีค่ะ
สระบุรีวันเดือนปีเกิดมาเลยครับ
ค่ะเกิดวันอังคารที่2มกราคม2516ค่ะ
ครับผมเกิดเวลา
ประมาณ6 โมงเช้าค่ะ
ประมาณ6โมงเช้านะครับเรื่องที่อยากจะทราบ2เรื่อง
ค่ะคือเรื่องแรกนะคะคือว่าในบ้านที่หนูอยู่ทุกวันนี้ค่ะอาจารย์ตอนก็คือในเดือนมกราคมเดือนนี้ค่ะหนูจะ
ครับ
ครับ
ต้องเอาเงินไป ให้กับธนาคารให้หมดนะคะ
อืม
แล้วนี้หนูอยากถามจะถามว่า ดวงหนูว่าหนูจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไหมคะคือตอนนี้หนูกำลังหาเงินอยู่ค่ะ
อืม
ครับ
แต่ค่ะ
กำลังเร่งหาเงินอยากจะทราบว่าจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องที่2ครับ
ค่ะเรื่องที่สองก็คือว่าหนูมีเพื่อนชายอะค่ะอยู่ที่ประเทศจีนค่ะเขาเป็นคนจีน
อืม
ค่ะแล้วนี้ ดวงหนูกับดวงเขาอะค่ะจะมีโอกาสที่ว่าในปีนี้จะได้กลับมาเจอกันอีกไหมคะ
อืมอยากให้ช่วยดูให้ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะเพราะ
ครับ
เขาเกิดวันอะไร
ว่าตอนนี้ไม่ได้คุยกันมาประมาณ5 เดือนแล้วค่ะ
อืมทราบไหมเขาว่าเขาเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อทราบค่ะทราบเกิดวันพุธค่ะเกิดวันที่3มีนาคม
เกิดวันพุธนะ อ๋อ
ค่ะ 2519วันพุธค่ะ
อ๋อวันพุธ
วันพุธนะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของวันต่างๆได้ฟังด้วยไหมครับ
ครับ วันครับ
อ๋อได้ฟังค่ะ
ครับ
ได้ฟัง
ครับ
ชอบมากค่ะมีความรู้ค่ะ
นะ เออ ได้รับความรู้ตรงนี้เยอะเลยเผื่อเราเอา
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ไปผูกดู จริงๆอยากให้อาจารย์พูดก่อนเมื่อกี้เนี่ยให้จดทางบ้านอยากจะจดเลยเอาเราสามารถหากินได้ตลอดชีวิตเลยอะ
ครับ <laughs> ครับ
ใช่ค่ะแบบค่ะเพราะเมื่อกี้หนูก็อัดเสียงไว้ด้วยค่ะอัด
อา
ครับ
อ๋อ
ไว้ฟังหนูชอบค่ะ
ฮะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอาจารย์เป็นยังไงครับดวง
ค่ะ
จริงๆดาวการเงินนะ ปีนี้นะแล้วก็คือช่วงนี้จนถึงเมษาเนี่ยไม่เสียคือบทคุณจะหาเงินเนี่ยเดี๋ยวคุณจะหาเงินได้แบบง่ายๆ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับเครดิตหนี้สินสมมติถ้าจะกู้หนี้ยืมสินมันก็ยังมีทางอยู่แต่ว่าไอ้ดาวเกี่ยวกับ
อืม ครับ
หลักทรัพย์ที่อยู่เนี่ยมันตกตำแหน่งโลกาวินาศ มันเลยน่าจะมีปัญหาอยู่ยังอาจจะเป็นมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เกิดปัญหาได้ผมว่า อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะ
อืม
อันนี้มัน
คือว่าบ้านค่ะอาจารย์คะคือว่าบ้านตอนนี้ธนาคารเขายืดเวลามาให้แล้ว6
ฮะ
เดือนค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าหนูไม่มีเงินไปโปะบ้านให้หมดบ้านก็จะโดนขายทอดตลาดภายใน
ครับ
ครับ
สิ้นเดือนมกราคมเนี้ยค่ะ
อืม
โอ้โฮ
ค่ะแล้วตอนนี้หนูก็พยายามให้คนช่วยหาอยู่ค่ะแต่ว่าเขา
เวลา เออ
อืม
ครับ
ยังหาได้ไม่ครบอะค่ะอาจารย์
ครับ
อืม
หนูก็รอลุ้นวันที่เนี่ยค่ะ 30เนี่ยค่ะ
ครับ
โอ้โฮเวลาใกล้มากแล้วนะ
ครับ
ใช
ครับ
ครับ
่
อืม
อืม
อาจารย์พอจะช่วยได้ไหมพอจะมีทางไหม
นี่พอจะมีหวังไหมคะว่า ค่ะ
คือตอนนี้โอกาสที่ได้เงินเนี่ยมันมามันก็คงต้องสร้างหนี้นะเพราะฉะนั้นคือ
ครับ
ค่ะ
คุณต้องใช้วิธีที่จะหาทางกู้หาทาง
ค่ะ
หยิบยืมใครเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวทำให้ได้เงินคือผมดูช่วงเดือนเนี่ยช่วงนี้จนถึงมีนาเนี่ยเป็นช่วงที่ยังมีโอกาสอันนี้ดาวที่มันตกเดือนเนี่ยมันก็ตกเดือนขุมทรัพย์แสดงว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้เงิน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมยังมีโอกาส
อ๋อ
นะครับนะฮะแต่ว่าไอ้ดาวที่มันตกเสียเนี่ยแสดงว่ามันเป็นสถานการณ์ที่
ได้เงินอยู่
ค่ะ
ที่เราเจออยู่นะครับคือ
ค่ะ
ครับ
เราไม่ได้ได้บ้านจากการที่เราจะไปซื้อแบบสบายๆกู้หนี้ยืม
อืม
ค่ะ
สินมาแล้วไปซื้อสบายๆแต่ว่าได้บ้านมาเพราะต้องก็ไปแก้ปัญหา
ครับ อืม
อ๋อค่ะ
จากการแก้ปัญหาตรงนี้มันน่าจะสอดคล้องนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาส
ครับ อืม
นะครับถือว่ายังมีโอกาสยังไม่ได้เลวร้าย
ค่ะ
ว่าจะไม่ได้ซะทีเดียว
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องมีโอกาสไปกู้หนี้ยืมสินคืออาจจะหาส่วนอื่นมา
ใช่
ใช่
ครับ
เพื่อจะเอาไปโปะตรงนี้ให้
ใช่ต้อง
ค่ะ
เป็นของเราก่อน
ใช้วิธีนี้ที่จะได้เงินในช่วงนี้
ค่ะ
คือโยกย้ายเงินนะ
ใช่
อ๋
ใช่ไหมฮะ
ใช่คือ
อค่ะ
อืม
บางทีคุณอาจจะ ยังไม่ได้ใช้ ศักยภาพหรือยังไม่ได้คิดตรงจุดนี้เต็มที่
อืม
ผมว่าอาจจะต้องเจาะจงใช้วิธีนี้อย่างเดียวต้องยืมต้องกู้อย่างเดียวแหละ
ค่ะ
คือผม
ค่ะ
นะไม่ให้ทางอื่นไม่ให้
มองว่า ดวงขุมทรัพย์ของคุณยังมีอยู่
ค่ะ
อ่า
คุณยังมีเรื่องของเงินได้แต่คุณ
ใช่
ค่ะ
โลกาวินาศเรื่องของบ้าน
บ้านก็คือ
คือในเมื่อบ้านเราทำไม่ได้เราก็ไปหาขุมทรัพย์ตรงอื่นที่เรายัง
ค่ะ
ใช่ใช่
พอมีดวงเอา
ค่ะ
ใช่
ไปใส่เรื่องบ้าน
ค่ะ
ครับ
นะเออน่าจะได้นะหาทางออกช่วยกัน
อ๋อค่ะ แปลว่าก็ค่ะก็มีหวังใช่ไหมคะอาจารย์
ยังมีครับยัง
ครับอย่างน้อยๆก็มีความพยายามเกิดขึ้นแล้ว
มี ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
อ่า
อาจารย์ดูเลขที่บ้านด้วยได้ไหมคะหรือว่า
เชิญเลยเอา
ค่ะ
บอกมา
มาเลยฮะ
เลขที่บ้านนะคะ
ช่วยกันช่วยกัน
115ค่ะ ทับ 59ค่ะ
115 ทับ 59
บ้านหลังเนี้ยค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของตัวเลขบ้านให้ดูไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
บอกวิธีการฝึกบวกคำนวณว่าบ้านของเราจะดีหรือไม่ดีกับเลขบ้านเนี่ย
ครับ
สัปดาห์นี้เดี๋ยวให้อาจารย์ดูให้
ครับของคุณบวกแล้วมันเป็นเลขสาม
ค่ะ
เลขสามเนี่ยดาวอังคารมันก็จะคนอยู่ก็มักจะมีเรื่องเดือดร้อนใจร้อนวุ่นวาย
ครับ
ถ้าลงได้ซ่อมบ้านเนี่ยมันซ่อมอยู่เรื่อยแหละไม่
ค่ะ
อืม
ค่อยจบ
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นค่ะนี่ก็มีว่าจะต้องซ่อมมีโครงการจะต้องซ่อมต่อไปอีกอะค่ะ
อืม ก็ไปตกเลข3พอดี
เออ ใช่ใช่
นะฮะ
ใจร้อนค่ะหนูว่าเป็นคนใจร้อน
อืมใช่เพราะคือจริงๆคุณเกิดวันอังคารด้วยก็ยิ่งผสมลง
ค่ะ ค่ะ
หนักเข้าไปใหญ่
โอ้ที่อาจารย์เคยพูดเมื่อสักครู่
อ๋อ
ใช่
เนี่ยว่าวันอังคารเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตรงเป๊ะเลยค่ะ
ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ที่อาจารย์พูดเรื่องวันเมื่อกี้ค่ะหนู
ใช่
ครับผม
คือ
ฟังอยู่ตรงเลย
คุณเป็นผู้หญิงก็จริงแต่ว่าคุณใจนักเลงน่าดูอ่ะ
สู้นะ สู้น่าดูนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผู้ชายบางคนต้อง
ต้องยอมเลย
ต้องอายอ่ะสู้ไม่ได้
ครับผม
ค่ะถูกเลยค่ะอาจารย์ที่อาจารย์ดูทุกวันตรงเลยค่ะ
ครับ ครับอันนี้ในเรื่องของ
แฟน
แฟนเนี่ยเขาเกิดวันพุธเนี่ยคนเกิดวันพุธในดวงคุณเนี่ยมันเป็นดาว
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งโลกาวินาศคือจริงๆคนเกิดวันพุธไม่ให้คุณหรอกแล้วก็
ครับ อืม
อังคารกับพุธเนี่ยเป็นคู่ปากเสียงคู่กรณีพิพาท
ค่ะ
นะครับคืออยู่กินกันผลสุดท้ายก็
อ๋อ
อดมีเรื่องขัดแย้งกันไม่ได้
อื
คืออยู่กันเรื่องความคิดความอ่านมักจะไม่ค่อย
ม
อืม
ตรงกัน
อยู่ห่างกันล่ะครับดีไหม
นะ
ค่ะ
อยู่ห่างกัน ก็น่าจะเป็นทางหนึ่งคือดาวคู่นี่ได้ตำแหน่งมรณะคือมักจะต้องเจอคนที่ อาจจะ ถิ่นฐานอยู่ไกลอันนี้เป็นไปได้แต่ว่ามักจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือผ่านการมีครอบครัวมาก่อนพ่อม่าย
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องเจอพ่อม่าย
เมื่อ
อ๋อ
แต่งงานเช้า
สักครู่ อืม
ก็ โหนี่ก็เยอะนะ
<laughs>
เยอะอยู่ <laughs> เออเอาแต่อย่างน้อยเรารู้ไว้ก่อนเราจะได้ทำใจบ้างในบางส่วนนะแต่ถ้าเรารับได้ก็ไม่ว่ากัน
ใช่ค่ะอาจารย์ <laughs> ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ก็ต้องประเภทอยู่ๆจากๆอยู่บนทนหน่อย
แต่ว่าดวงหนูกับดวงเขา
นะพออยู่ใกล้ชิดกันก็
อืม
อ๋อ
ต้องระวังในเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
เรื่องของบุคคลที่สามนะ
ครับ
ค่ะ
มันมักจะมีปัญหาเรื่องทั้งสองฝ่าย
อืม
คือก็ต้องระวังตรง
ค่ะ
ครับ
นี้นะฮะคือเรื่องชิงรักหักสวาท
อืม
พอบทได้มีปุ๊บเดี๋ยวมันจะรุนแรงมันจะอันตราย
อืม ครับผม
นะครับ
ค่ะ
เอาละฮะ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
แล้วมีดวงจะได้เจอกันประมาณเดือนไหนไหมคะอาจารย์
ถ้าจะได้เจอกันใช่ไหม
ถ้าจะได้เจอกัน
เพราะว่าตอนนี้คือไม่ได้คุยกันเลยค่ะ5 เดือน
ก็ต้องลองพยายามติดต่อเพราะว่าจะมีโอกาสก็ในช่วงนี้ถึงเมษานะครับที่
อืม
อ๋อค่ะ
ถึงเมษา
ตรงนี้ถึงเมษา
ถึงเมษานะเอาละฮะ
ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้า
นะ
ครับ
สมมุติว่ามีได้เจอกันแล้วแล้วมีหนูกับดวงเขาก็จะได้คบกันได้นานไหมคะ
อืม
ถึง วันเกิดมันไม่ค่อยสมพงษ์กันนะ
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่ค่อยส่งเสริมกันด้วย
อ
ครับผม
ค่ะ
คือถ้าว่าตามตรงในคนเกิดวันพุธก็ไม่ส่งเสริมคุณหรอก
ค่ะ
นะเอาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้คุณแล้วก็จะมีแต่เรื่องขัดแย้ง
อืม ครับผมนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ยังไงก็ต้องวางแผนก่อนกันแล้วกันนะฮะขอบคุณมากขอให้โชคดีนะ
ครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวขออีกนิดนึงถ้าสำหรับถ้าเป็นคนเกิดวันจันทร์ราคะอาจารย์ถ้าสมมติว่า
ครับ จะคบได้ไหม
เป็นผู้ชายวันจันทร์นี่กับหนูจะเข้ากันได้ไหมคะ
อังคารจันทร์
ค่ะ
จันทร์ก็เป็นกาลีเลย
โอ้โห
ไม่ดีเหรอคะ
ก็ยังไม่ดีครับ
โอ้โห
ก็ยังไม่ดี คนเกิดวันอังคารก็ต้องวันศุกร์นะคุณได้คนวันศุกร์มันจะเสริม
อ๋อ อ๋อวันศุกร์
คนวันศุกร์จะดี
คุณ อยู่กันแล้วก็จะเป็นมิตรเป็นคู่มิตรไง
อ๋อ
ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับเป็นคู่มิตรกัน
อ่า ครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ถ้าเราสามารถช่วยอย่างน้อยๆนะฮะให้เขามีกำลังใจแล้วก็เหมือนมีทางออกให้กับชีวิตได้ก็จะดีมากนะครับมีท่านผู้ชมส่ง
ครับ ครับ
SMS มานะครับบอกว่าเกิดวันที่ 6 พฤศจิกาย
อันนี้เลยอันนี้ฮะ
น 2505 อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนนะฮะ 4 กันยายน 2525 นะครับ
ครับ
นะฮะทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรถึงจะรุ่งเดี๋ยวเราฝากเอาไว้สักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามในเบรกที่ 3 กันครับ